ลองมาลองฉีดล้างกันดู แค่2 วันนะครับผมเยอะขนาดนี้นะครับ อันนี้ติดตั้งระบบ ดักตะกอนใหญ่ ช่องสะดือเสร็จแล้วนะครับ วันนี้จะเป็นวันที่2นะครับ จะเป็นวันที่2ของการทำงานนะครับ โอ้โห เยอะจริงๆครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำเลยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำไอเดีย กองตะกอนช่องแรกนะครับ เป็นตะกอนหยาบนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าใช้อะไรบ้างนะครับ อันนี้ก็มีถังนะครับ ถังพลาสติก แล้วแต่ครับบ่อใครบ่อกองใหญ่ก็เอาใหญ่นิดนึงก็ได้ครับ บ่อกองเล็กก็เอาเล็กตามขนาดบ่อกองนะครับผมอันนี้ก็ผมซื้อมา20 บาทนะครับร้านทุกอย่าง20ก็นำมาเจาะรูนะครับ ช่องล่าง ครับ ให้ใหญ่ๆเลยนะครับ ให้ใหญ่ๆเลยนะครับ ใหญ่ๆ แล้วก็จะเหลือบาร์เอาไว้นะครับ เอาไว้รอง วัสดุนะครับ ไม่ให้ร่วงลงไปด้านล่างนะครับ แล้วก็ด้านนี้ก็จะเจาะรูนะครับสำหรับใส่ท่อ นี้นะครับ ใส่ให้พอดีนะครับ มันก็จะเข้าพอดีนะครับผม ใครจะ ทากาวก็ได้นะครับซิลิโคนยิงทั้งด้านในและด้านนอกนะครับ ก็จะได้ทรงนี้นะครับ แล้วก็ วัสดุชิ้นต่อไปนะครับ แผ่น filter mat นะครับ ผมจะซื้อมาแผ่นสี่เหลี่ยม ประมาณ200 กว่าบาทนะครับ ตัดให้ได้ทรงกลมนะครับ เราก็จะยัดลงไปด้านนี้นะครับ ก็จะได้ทรงนี้นะครับ นี่นะฮะ แผ่น filter mat ยัดลงไป นะครับ อันนี้ก็ เสร็จแล้วนะครับ1ชิ้นนะครับ ก็ให้เพื่อนดูอีกทีนะครับ แล้วก็ ชิ้นต่อไปนะครับ ก็จะเป็นท่อ ที่ต่อมากับช่องสะดือบ่อนะครับ ช่องที่ต่อมากับสะดือบ่อเราก็จะใส่3ทางนะครับ เราก็จะวัดดูแล้วค่อยตัดนะครับท่อ3ทางที่จะออกทางเนี้ย ต้องต่ำกว่าพื้นน้ำ สัก5 เซนก็ได้ครับ อย่าให้หรือว่าพอดี กับพื้นน้ำก็ได้นะครับ นี่นะ ดูจริงๆนะครับ จะเป็นท่อจากสะดือยาวขึ้นมานะครับแล้วก็มาต่อเข้ากับ3ทาง เดี๋ยวเราไปดูวิธีใส่นะครับ คือตอนเนี้ย มีปัญหาคือต้องล้างทุก 2-3 วันนะครับ ไม่งั้นน้ำจะล้นนะครับเพราะว่า ขี้ปลามันจะเยอะมากนะครับ 2-3 วันอยู่ที่เราให้อาหารถ้าให้อาหารเยอะ ตื่นมาก็ต้องควรล้างนะครับ ล้างคืนเช้ามาก็ต้องถอดล้างนะครับล้างไม่ง่ายไม่ใช่ล้างไม่ยากนะครับ แต่คลิปต่อไปจะมา ทำแบบว่าใช้ได้เป็นอาทิตย์เป็นเดือนนะครับ แต่ว่าสัก1 อาทิตย์ก็คงจะพอแล้วนะครับที่ปลาคงจะแน่นมากนะครับ ล้างทุกอาทิตย์กำลังโอเค นี่เราก็จุ่มลงไปเลยนะครับ ท่อตรงนี้ก็คือจะพอดีกับ ท่อสะดือนะครับ ก็จะได้ตรงนี้นะครับ เวลาเราจะ ใส่หรืออะไรแล้วก็วัดก่อนก็ได้ครับว่าบ่อกรองฝากรองปิดได้ไหม ครับอันนี้ผมจะพอดีเลยนะครับจะต่ำไปฝาขอบนิดนึงนะครับอันนี้ก็พอดีกับ ฐานนะครับพอดีกันเลยนะครับจะปิดฝาบ่อกรองได้นะครับ ตะกอนใหญ่ๆ แทบจะไม่หลุดลอดลงไปด้านล่างเลยนะครับ แบ่งเบาภาระ กองช่องที่2ที่3ได้เยอะมากๆนะครับ ถ้าล้างทุกวันนี่จะดีมากครับผม ดีจริงๆนะครับล้างทุกวัน นี่นะครับ ขี้ปลาก็จะเดนเข้ามาในนี้นะครับ แล้วก็น้ำก็จะไหลลงไปด้านล่างนะครับ ที่เราเจาะรูไว้ด้านล่างนะครับ เพื่อนๆเอาไปทำตามนี้ไปทำตามได้นะครับผม ยังพูดไม่ค่อยคล่องก็ขอโทษทีนะครับผม ยังไม่ค่อยเก่งพูดเท่าไหร่นะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ